ห้า ข้อดีของการเกิดมาเป็นคนจน ข้อที่หนึ่ง ไม่มีคนมายืมเงิน เพราะต่อให้เขามายืมเงิน เราก็จะไม่มีเงินให้เขายืมอยู่ดี ข้อที่สอง ไม่มีใครมาแจกซองผ้าป่า ก็ขนาดเงินจะให้ยืมยังไม่มีเลย ซองผ้าป่า ไม่ต้องพูดถึงครับ ข้อที่สาม ไม่มีโจรมาปล้น เพราะต่อให้มันมาปล้น มันก็จะไม่ได้อะไรกลับไปเลย ข้อที่สี่ ไม่มีเงินซื้อเหล้า เราก็ไม่ต้องเมาไม้ไม่ต้องไร้สติ แล้วก็ไม่ต้องเสียสุขภาพด้วยนะครับ ข้อที่ห้า ไม่มีใครชวนเที่ยว เพราะต่อให้เขาชวนเที่ยว เราก็ไม่มีเงินที่จะไปกับเขาอยู่ดี เพราะฉะนั้นมันจะมีข้อดีข้อหนึ่งเกิดขึ้นแน่ๆนะครับ นั่นก็คือไม่มีคนคบ เห็นไหมล่ะครับ นี่คือห้าข้อดีของการเกิดมาเป็นคนจน ส่วนพวกคนรวยๆเหรอครับ มันมีข้อดีเพียงแค่ข้อเดียวนั่นเองครับ นั่นก็คือ เขาไม่ต้องสร้างเหตุผลขึ้นมาหลอกตัวเองทั้งห้าข้อ แบบที่ผมอ้างเหตุผลให้คุณได้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้ แน่นอนครับผมเองเกิดมาจากครอบครัวที่ยากจนมากๆ คุณแม่เป็นกรรมกรก่อสร้าง ส่วนคุณพ่อก็ทิ้งพวกเราไปตั้งแต่ผมอายุสามขวบ เรียกว่าจนมาทั้งชีวิต แต่วันนี้เพราะอะไรผมถึงสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตแบบนี้ได้ โลกทุกวันนี้เปลี่ยนแปลงไปแบบมากมายมหาศาลเหลือเกินครับ การทำธุรกิจบนโลกออนไลน์สามารถเปลี่ยนชีวิตทั้งคุณและก็ผมได้เช่นเดียวกัน จากประสบการณ์ทั้งหมดของผมที่สามารถเปลี่ยนชีวิตจากการทำธุรกิจบนโลกออนไลน์ได้สำเร็จแล้ว อยากจะนำเทคนิควิธีการและข้อมูลที่เป็นข้อมูลราคาแพงเหล่านี้มาถ่ายทอดส่งต่อให้กับคุณในคอร์สคอร์สนี้ครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากเรียนรู้วิธีการในการสร้างธุรกิจบนโลกออนไลน์ แอดไลน์มาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ แล้วคุณจะได้รู้นะครับว่าธุรกิจออนไลน์สามารถเปลี่ยนชีวิตของพวกเราทุกคนได้จริงๆครับ
Line.